Wall of Fame ในวันนี้พบกับเรื่องราวของชายเจ้าของกิจการร้านขายซูชิ ผู้พิชิตหนึ่งในกลุ่มอาชญากรชื่อก้องโลกอย่างโจรสลัดโซมาเลีย กลุ่มกองโจรเหนือน่านน้ำที่บุกค้นปล้นฆ่าเรือบรรทุกสินค้ามาแล้ว นับร้อยนับพันลำ จนนำไปสู่การทุ่มสรรพกำลังกองทหารจากนานาชาติ เพื่อปราบปรามคนร้ายเหล่านี้ แต่ภายใต้ม่านหมอกอันคละคลุ้งฟุ้งไปด้วยขี้เถ้าเขม่าวควันปืน ชายผู้ยืนหนึ่งในการลดจำนวนการเกิดเหตุอาชญากรรม และการกระทำอันโหดร้ายของกลุ่มโจรสลัดโซมาเลีย จนตัวเลขเกือบจะเป็นศูนย์ในปี สองพันสิบห้า โดยที่ไม่ได้ฆ่าชีวิตใครไปเลยแม้แต่คนเดียว เพราะชายคนนี้เขาได้ใช้วิถีแห่งปลาทูน่าเปลี่ยนใจโจรให้เลิกจับปืน และมาจับปลาแทน เจ้าของร้านซูชิคนนี้เขาเปลี่ยนวิถีโจรได้อย่างไร กับ Wall of Fame ในวันนี้ KIMURA KIYOSHI ราชาผู้พิชิตโจรสลัดโซมาเลีย
ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเว็บเรียนออนไลน์ monkey everyday dot com เว็บเรียนออนไลน์ที่เรียกได้ว่าเรียนครบจบที่เดียว เพราะมีเนื้อหาที่รองรับน้องๆตั้งแต่ป สี่ ลากยาวไปจนถึงม หก โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆคนไหนที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับและมองหาคลังข้อสอบให้ฝึกมือก่อนลงสนามจริงเนี่ยในเว็บไซต์ monkey everyday dot com นั้นเขามีข้อสอบเก่าย้อนหลัง รวบรวมให้ทุกคนฝึกปรือฝีมือกันแบบฟรีๆ โดยเราสามารถดาวน์โหลดข้อสอบแล้วก็ทำ mock test สอบเสมือนจริงแบบจับเวลาได้เลยฮะ น้องๆผู้ปกครองท่านใดสนใจสามารถกดไปรับชมหน้าเว็บไซต์ได้ที่ลิงก์ซึ่งผมจะแปะเอาไว้ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ถ้าหากเราจะกล่าวถึงกลุ่มโจรสลัดในยุคสมัยใหม่ในยุคปัจจุบัน ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงจะคิดถึงกลุ่มโจรสลัดโซมาเลีย กลุ่มอาชญากรที่เป็นหนึ่งในเสี้ยนหนามปัญหาใหญ่ในระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจครับ ซึ่งความเสียหายที่กลุ่มโจรสลัดโซมาเลียเหล่านี้ได้ก่อร่างสร้างเอาไว้ เรียกได้ว่าเสียหายเป็นหลักพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวและจุดพีคของอาชญากรรมทางทะเลโดยกลุ่มโจรสลัดกลุ่มนี้นะครับมันเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งมีการบันทึกเอาไว้ว่าโจรสลัดโซมาเลียได้ทำการโจมตีและยึดเรือสินค้าต่างๆที่ผ่านคาบสมุทรของประเทศและอ่าวเอเดนด้วยปืนไรเฟิลหรือเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี และเมื่อเขายึดเรือเอาไว้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ทุกลำนะครับที่จะมีทรัพย์สินมีค่าที่กลุ่มโจรสลัดเหล่านั้นต้องการแต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือเงินค่าไถ่ซึ่งในช่วงพีคๆนี่เรียกได้ว่ามีเรือถูกจับถูกยึดเป็นตัวประกันไถเงินเนี่ยมากกว่า สองร้อย ครั้งต่อปี และหนึ่งในเหตุการณ์ปล้นที่เป็นที่เลื่องลือกระฉ่อนไปทั่วทุกมุมโลก ก็คือเหตุการณ์ที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องกัปตันฟิลิป โดยเรื่องราวของภาพยนตร์นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของกัปตันฟิลิป กัปตันเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ที่ถูกกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียปล้นอย่างไร้ความเมตตาและพอภาพยนตร์ถูกเผยแพร่ออกฉายแพร่กระจายไปทั่วโลกนะฮะ ภาพลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียนั้นยิ่งแย่ ดูน่ากลัวและกลายเป็นอาชญากรผู้โหดร้ายในสายตาชาวโลกมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ทว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงพีคๆในปี สองพันสิบเอ็ด ช่วงระยะเวลาหลายปีย้อนหลังที่ผ่านมาจำนวนการก่อเหตุของกลุ่มโจรสลัดในแถบภูมิภาคนั้นลดน้อยถอยลงไปอย่างมากจนแทบจะกลายเป็นศูนย์ซึ่งเหตุผลที่อัตราปล้นเรือขนส่งสินค้าเรือบรรทุกข้าวของมันลดลงก็เป็นเพราะว่ามาตรการป้องกันโจรสลัดที่เหล่านาวิกโยธินจากชาติมหาอำนาจร่วมกันเข้ามาป้องกันและปราบปรามมีการวางระบบรักษาความปลอดภัยของเรือขนส่งสินค้าที่จะต้องล่องผ่านเส้นทางนั้นอย่างเข้มแข็งรัดกุมแถมยังมีการใช้มาตรการในเชิงรุกในการใช้กำลังปราบปรามกลุ่มโจรสลัดเหล่านั้นอย่างรุนแรงดังที่เราจะเคยได้เห็นคลิปข่าวอะไรเงี้ยครับที่เขายิงเรือใช้ปืนใหญ่ใช้อาวุธสังหารในการทำลายกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียซึ่งหากมองในแง่การดำเนินนโยบายโดยการใช้กำลังใช้สรรพวุธในการปราบปรามมุ่งทำลายล้างฆ่าชีวิตเป็นการลดจำนวนตัวอาชญากรในลักษณะของตัวบุคคลมันก็อาจจะ work เพียงแค่ในระดับหนึ่งเพราะถ้าหากโจรคนหนึ่งเสียชีวิตไปเขาก็จะไม่สามารถไปก่อเหตุปล้นชิงวิ่งฆ่าใครได้อีกแต่ถ้าหากมองในแง่ทรัพยากรของมนุษย์ทั้งในฝ่ายของเจ้าหน้าที่นาวิกโยธินที่ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตล่องเรือไปกลางทะเลมีการยิงปะทะกันกระสุนมันไม่มีตาครับมันไม่เข้าใครออกใครทั้งในแง่ของงบประมาณซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการวางระบบในการป้องกันเรือขนส่งสินค้าและการใช้กำลังปราบปรามกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้อัตราการเกิดอาชญากรรมเหล่านั้นมันลดลงจริงแต่ถ้าว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดโซมาเลียออกปล้นฆ่าล่าเรือขนสินค้าน้อยลงนั้นมันมีที่มาจากอีกหนึ่งบุคคลสำคัญครับซึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่า KIMURA KIYOSHI ชายผู้เป็นเจ้าของกิจการเครือร้านอาหารซูชิซันไมในประเทศญี่ปุ่นชายที่โด่งดังไปทั่วโลกจากการประมูลปลาทูน่ายักษ์ที่ตลาดซึกิจิในราคาหลายร้อยล้านเยนชายผู้ได้รับฉายาในดินแดนบ้านเกิดของเขาว่าทูน่าคิงหรือราชาแห่งปลาทูน่าและอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าชายผู้นี้คือคนที่พิชิตกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียเปลี่ยนให้อาชญากรเหล่านั้นวางปืนแล้วมาจับปลาแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าคิมูระเอาชนะโจรสลัดโซมาเลียได้ยังไงเนี่ยเราจะพาทุกคนย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสักนิดหนึ่งย้อนกลับไปในช่วงที่ยุคสมัยนานาประเทศร่วมมือกันรวมสรรพกำลังในการปราบปรามป้องกันกลุ่มโจรสลัดกลุ่มนี้ย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ครับองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ลงมติเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่าให้ชาติต่างๆรวมถึงชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปรัสเซียจีนและนาโตส่งกองกำลังทหารและกองทัพเรือเข้าไปในพื้นที่เขตน่านน้ำของกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียตั้งแต่ในปี ส องพันเก้า รวมถึงประเทศญี่ปุ่นเองก็ได้ส่งเรือของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลไว้คอยอารักขาเรือของพลเรือนด้วยเช่นเดียวกันจนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ พวกเขาได้ตั้งฐานที่มั่นนอกประเทศเป็นครั้งแรกในสาธารณรัฐจิบูตีซึ่งอยู่ติดกับโซมาเลียเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยทางทะเลโดยอาศัยความร่วมมือจากอากาศยานบนท้องฟ้าด้วยและถ้าหากเราจะถามว่าแล้วกองทัพเรือกองทัพอากาศนาวิกโยธินเหล่านี้มีเหตุปะทะโจมตีกับกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยบ่อยไหม เอาจริงมันก็พอมีบ้างครับแต่ลองนึกภาพตามว่าถ้าเราเป็นโจรสลัดโซมาเลียเรามีเรือเล็กๆหนึ่งลำอาวุธก็เป็นอาวุธหลุดมาจากสมัยสงครามเย็นน่ะปืน เอ เค บ้างปืนอะไรก็ไม่รู้ เมื่อสู้กับยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองกำลังนานาชาติอย่างสหรัฐ ยุโรป นาโต้ คือพวกเขาเอาอะไรไปสู้อะฮะฉะนั้นเมื่อพวกเขาเห็นแล้วว่าเรือขนส่งสินค้าลำนี้มีเรือของนาวิกเรือของกองทัพเรือเนี่ยตามมาด้วยเขาก็ไม่บวกแล้วฮะจะมีก็อาจจะเป็นเหตุปะทะบ้างประปรายที่โจรสลัดโซมาเลียไปเจอเรือของกองทัพเรือทหารโดยบังเอิญและพอกองทัพของแต่ละชาติมหาอำนาจร่วมมือในการคุ้มกันเรือขนส่งสินค้าและเรือของพลเรือนเหตุการณ์เรือถูกบุกปล้นหรือถูกจับไปเรียกค่าไถ่มันก็มีอัตราที่ลดน้อยถอยลงไปแต่หากจะถามอีกครั้งว่ายุทธวิธีแบบนี้มันยั่งยืนไหมตอบได้เลยว่าไม่ฮะเพราะทันทีที่กองกำลังความร่วมมือถอนกำลังออกไปหรือเรือบรรทุกสินค้าลำไหนไม่มีเรือคุ้มกันมันก็จะไม่ต่างอะไรจากลูกแกะที่หลงฝูงรอเวลาถูกต้อนและไล่ล่าโดยกลุ่มหมาป่าโจรสลัดยิ่งไปกว่านั้นงบประมาณที่จะต้องถูกจัดสรรจัดตั้งมาเพื่อดูแลเส้นทางขนส่งของเรือบรรทุกสินค้าเอาเงินมาจัดเลี้ยงหาข้าวหาปลาให้ทหารหานาวิกโยธินเหล่านี้ตีเป็นมูลค่ามากกว่า สองร้อยสิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีแปลงเป็นเงินไทยเอาเลขกลมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านบาทนี่เป็นเพียงแค่งบประมาณที่ถูกตั้งจัดสรรเอาไว้ไม่นับความสูญเสียในแง่ของอาวุธยุทโธปกรณ์หรือชีวิตของเจ้าหน้าที่นะเรียกได้ว่าต้นทุนในการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่บริเวณนั้นมันเป็นอะไรที่สูงมากๆแต่แม้งบมันจะแพงหูดับขนาดนั้นพวกเขาก็ต้องทำครับเพราะไม่อย่างนั้นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเรือพลเรือนเรือบรรทุกสินค้ามันมากกว่านั้นหลายสิบเท่าตัวและด้วยเหตุนี้เองครับการเข้ามาของชายผู้มีนามว่า KIMURA KIYOSHI มันได้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่และการกระทำของเขานั้นนับได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดและเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่าวีรกรรมของชายคนนี้ส่งผลกระทบต่อใครอย่างไรบ้างดังที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้าว่า KIMURA KIYOSHI คนนี้เขาเป็นประธานเครือร้านอาหารซูชิซันไมในปัจจุบันปีนี้เขามีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีแล้วครับเพราะเขาเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพั เก้าร้อยห้าสิบสอง ภาพลักษณ์ของคิมูระในสายตาของประชาชนคนดินแดนอาทิตย์อุทัยนั้น ชายคนนี้เขามีชื่อเสียงในเรื่องของความสุรุ่ยสุร่าย ฟุ่มเฟือย ไม่ว่าจะเป็นการประมูลซื้อปลาทูน่าตัวแรกของปีในราคาแพงแสนแพง หรือการโชว์แล่ปลาทูน่าขนาดหลายร้อยกิโล แต่ในแง่ของการบริหารจัดการนั้นชายคนนี้ลูกน้องเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเขาเป็นคนที่มี energy มีความกระตือรือร้น เปิดใจรับฟังถามไถ่ห่วงใยผู้ใต้บังคับบัญชา และที่สำคัญครับ KIMURA คนนี้เป็นชายที่พิถีพิถันมากๆ เพราะแม้เขาจะเป็นประธานร้านอาหารซูชิขนาดใหญ่ แต่เขาก็ยังคงเดินทางไปเลือกปลาทูน่าที่ท่าเรือด้วยตัวของเขาเอง และความรักในปลาทูน่าของชายคนนี้มันไม่ได้ถูกจำกัดกักขังอยู่แค่ในกรอบของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น เพราะย้อนกลับไปในช่วงราวๆปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ผ่านพ้นช่วงพีคของกลุ่มโจรสลัดไปได้ไม่นาน ตัวคิมูระก็ดันรู้สึกสนใจในปลาทูน่าครีบเหลืองคาบสมุทรโซมาเลียเป็นพิเศษ แต่การจะดั้นด้นหาคนไปตกปลาทูน่าครีบเหลืองในพื้นที่แถบบริเวณนั้น บอกเลยว่าไม่มีชาวประมงคนไหนกล้าเข้าไปฮะเพราะทุกคนทราบดีว่าการเข้าไปในน่านน้ำพื้นที่ของโจรสลัดโซมาเลีย มันคือการตีตั๋วเที่ยวเดียว ซึ่งนั่นมันทำให้ความฝันของคิมูระในการตกปลาทูน่าครีบเหลืองมันเป็นฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง และถ้าหากเป็นคนปกติทั่วไปก็คงจะลดถอดใจ เก็บของบินกลับบ้าน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้ ชายผู้มีชื่อว่า KIMURA KIYOSHI เพราะทันทีที่คิมูระได้รู้แล้วว่าอุปสรรคเดียวที่ขัดขวางระหว่างคันเบ็ดของเขากับปลา yellowfin tuna คือโจรสลัดโซมาเลีย ชายสายเลือดซามูไรที่กล้าได้กล้าเสียคนนี้ก็เลยคิดแผนไอเดียหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดจะทำมาก่อน หรืออาจจะมีคนเคยคิด แต่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน มันคือการที่บากหน้าเข้าไปคุยกับโจรสลัดโซมาเลีย คิมูระเขาเฟ้นหาช่องทางติดต่อกับกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียโดยใช้ connection ต่างๆที่เขามีฮะ ซึ่งในท้ายที่สุดเขาก็ติดต่อกลุ่มโจรสลัดเหล่านั้นจนได้ แล้วก็นัดแนะนัดหมายกันในการพบปะพูดคุย คือตอนที่เราพูดคุยกันในปัจจุบันเนี่ยครับ วิถีชีวิตของกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียก็มีอะไรที่เปลี่ยนไปค่อนข้างหลากหลาย แต่ย้อนกลับไปในช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ยเขาคือกลุ่มอาชญากรกองโจรและอัตราการเสียชีวิตของพวกเขาเนี่ยอายุไม่ถึง สี่สิบ เลยนะ อายุเฉลี่ย สภาพแวดล้อมที่อยู่รายรอบบริเวณนั้นมันเต็มไปด้วยสิ่งที่สามารถทำให้เราจากโลกนี้ไปแบบไม่สมัครใจฮะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อันตรายสุดๆ แต่นั่นไม่ใช่กับชายคนนี้ที่มีชื่อว่าคิมูระ
ตอนผมถามไม่เคยมีใครเคยคุยกับเหล่าโจรสลัดเลย ผมคิดว่ามันน่าแปลก แบบว่าพวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานี่
นี่คือส่วนหนึ่งของถ้อยความที่คิมูระเขาได้เล่าเอาไว้ตอนที่ได้ให้สัมภาษณ์ หลังจากที่เขาได้เข้าไปพูดคุยกับกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งการพบปะเจรจาในครั้งนั้นมันทำให้ตัวคิมูระได้พบว่า แท้จริงแล้วเหล่าผู้คนที่ทั่วโลกต่างมองว่าพวกเขาคือปีศาจร้าย คืออาชญากรที่ปล้นชิง วิ่งฆ่าชีวิตมนุษย์ กลุ่มคนเหล่านี้พวกเขาไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นโจรสลัดอะไรเทือกนั้นเลย แต่เหตุผลที่พวกเขาต้องจับปืนมาเป็นโจรสลัดก็เพราะว่าพวกเขาสูญเสียบ้าน สูญเสียครอบครัวไปในสงครามกลางเมือง และจำเป็นต้องไขว่คว้าหาทุกหนทางที่จะต่อลมหายใจให้มีชีวิตรอด ตรงนี้ต้องขอเท้าความสักนิดนึงครับ เพื่อให้ทุกคนได้ได้เห็นภาพว่าสภาพพื้นที่ประเทศแถบนั้นเขาอยู่กันยังไง ประเทศโซมาเลียนั้นเป็นหนึ่งในชาติที่มีปัญหาภายในเยอะมากๆ หลังยุคล่าอาณานิคม ความขัดแย้งที่นำไปสู่สงครามกลางเมืองที่นั่น กินเวลาต่อเนื่องกันมาได้กว่า สามสิบ ปีนะฮะ สภาพพื้นดินภูมิประเทศก็ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกทำเกษตรกรรม จะทำก็ทำได้แค่น้อยๆ แต่ด้วยความที่ภูมิศาสตร์เนี่ยครับเป็นชาติติดทะเล อาชีพหลักๆส่วนใหญ่ของคนในชาตินี้ พวกเขาก็ทำอาชีพประมง แต่การหาปลาทำประมงในประเทศที่ไม่รู้จะเอาของไปขายไหน เพราะไม่มีใครมีกำลังซื้อ มันก็ไม่ได้นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองมากมาย สุดท้ายเขาก็ต้องเอาตัวรอดสถานการณ์บีบคั้น จนทำให้บางส่วนเลิกลากอวนจับแหเปลี่ยนไปจับปืนเป็นโจรสลัดแทน และผลจากการลงพื้นที่พูดคุยเจรจามันทำให้คิมุระได้รับทราบปัญหาที่แท้จริง ของกลุ่มคนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นชาติโจรเหล่านี้ ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเพียงแค่ต้องการจะเอาชีวิตรอดจริงๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่ตัวคิมุระได้เห็นในกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือ ความสามารถในการจับปลาการทำประมง คิมุระก็เลยเริ่มหว่านล้อมให้ประชาชนคนโซมาเลียโดยบอกว่า เฮ้ย จับปลาผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย ไปหาดาวไลน์มาสิ เฮ้ย ไม่ใช่ คิมุระได้ยื่นข้อเสนอให้กับชาวบ้านโซมาเลียว่า
พวกเธอเลิกจับปืนและมาจับปลาทูน่าให้ฉันแทนสิ ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวอย่างภาคภูมิด้วยอาชีพสุจริตกันดีกว่า
ในจังหวะนี้ที่ตัวคิมุระพูดออกไปครับ ชาวบ้านสลัดโซมาเลียที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นก็มองแล้วก็แบบ เออ คุณบอกให้ฉันเลิกจับปืนไปจับปลาขอโทษทีเหอะ หันไปมองเรือฉันหน่อย เป็นแค่เรือติดเครื่องยนต์เฉยๆ ไม่มีเรดาร์ ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีอะไรที่จะเหมาะสมกับการไปจับปลาทูน่าทำประมงให้กับคุณเลย มิสเตอร์คิมุระ พอคิมุระได้ฟังแบบนั้น เขาหันหลังกลับไปในทันที แต่การกลับไปในครั้งนี้ เขารีบกลับไปเอาเรือประมงของเขา มายกให้เหล่าชาวบ้านโซมาเลียฮะ และนอกจากคิมุระจะยกเรือประมงของตนให้ชาวบ้านแล้ว เขายังสอนให้ชาวบ้านรู้จักวิธีตกปลา และวิธีรักษาความสดของปลาทูน่าในช่องแช่แข็ง พร้อมยังได้ให้ทุนสนับสนุนให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้เข้าร่วมสมาคมทูน่าแห่งมหาสมุทรอินเดีย หรือ ไอ โอ ที ซี โดยทางบริษัทของคิมูระได้ทำสัญญารับซื้อปลาที่เหล่าชาวบ้านโซมาเลีย จับมาได้จากน่านน้ำแถบบริเวณนั้น และมันได้เปลี่ยนแปลงสภาพของหนึ่งในพื้นที่ที่มีความอันตรายมากที่สุดในโลก กลายมาเป็นพื้นที่ทำมาค้าขาย มีความปลอดภัย และมันยังส่งผลให้นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมา อัตราการโจมตีของโจรสลัดในน่านน้ำพื้นที่บริเวณนั้นก็เริ่มลดลง จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า สถิติในการเกิดเหตุอาชญากรรมปล้นเรือบรรทุกสินค้าปล้นเรือของเอกชน ในน่านน้ำแถบพื้นที่บริเวณนั้น มันได้กลายเป็นศูนย์เรื่องราวของคิมูระและโจรสลัดโซมาเลียได้กลายเป็นไวรัล ท่ามกลางชาวเน็ตญี่ปุ่นในปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะถูกแชร์แปลเป็นภาษาอื่นๆ ไปทั่วทุกมุมโลก ถึงแม้ว่าสิ่งที่คิมูระทำจะไม่ใช่ปัจจัยเพียงอย่างเดียวที่ขจัดปัดเป่าภัยร้ายจากโจรสลัดโซมาเลีย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าด้วยความพยายามของชายคนนี้ในทางสันติวิธี และวิถีแห่งการจับปลาทูน่า มันได้ช่วยฉุดรั้งผู้คนที่อ่อนล้าจากการเป็นโจรสลัดให้กลับมาทำอาชีพชาวประมง และการขจัดความขัดแย้งด้วยสันติ แก้ไขปัญหาอย่างเข้าใจถูกวิธี มันทำให้ปัญหาเหล่านี้ถูกจัดการได้อย่างยั่งยืน เพราะจากผลการวิจัยศึกษาหนึ่งในวิธีการที่จะรักษาความสงบสุขในภูมิประเทศในเมือง หรือรัฐที่เรียกได้ว่าบ้านแตกสาแหรกขาด มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือปลดอาวุธของสมาชิกกลุ่มกองกำลังติดอาวุธก๊กเหล่าต่างๆ เพราะตราบใดที่ยังมีกลุ่มคนเหล่านี้ที่ยังขัดแย้งและมีปืนมีระเบิด มันไม่มีทางที่จะเกิดความสงบสุขขึ้นได้ในสังคม หลังจากปลดแล้ว step ต่อมาคือการศึกษา เพราะการศึกษาคือพื้นฐานแห่งการพัฒนารัฐใดๆก็ตาม อย่างยั่งยืนที่สุด และ step ที่สามที่ควบคู่กันไปคือการพัฒนาเศรษฐกิจ ประชาชนผู้คนเหล่านั้น พวกเขาต้องมีอาชีพ มีหน้าที่การงาน และหน้าที่การงานเหล่านั้นมันต้องให้ค่าตอบแทนที่มากเพียงพอที่จะทำให้ประชาชนในรัฐนั้นๆ พัฒนาตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ทำงาน หาเงิน เติมน้ำมัน กินข้าว เพื่อไปทำงานต่อไป เหมือนหนูติดอยู่ในวงล้อแบบนี้และเมื่อประชาชนในรัฐได้รับการศึกษา มีสภาพคล่องทางการเงินเศรษฐกิจดี ท้ายที่สุดมันก็ส่งผลกระทบต่อกันไปเป็นลูกโซ่ครับ พอคนมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว แนวโน้มในการเกิดอาชญากรรมมันก็จะลดลง ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคืออย่างกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยครับที่ในช่วงพีคยุคทองของพวกเขาเนี่ยจะยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่มีการสร้างเป็นเครือข่ายธุรกิจโจรสลัดการปล้นเรือสินค้าและเรียกค่าไถ่แต่ละครั้งเนี่ยพวกเขาจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ราวๆ ห้าแสน ถึง เก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรืออย่างครั้งที่พีคสุดๆจนดูราวกับถูกแจ็คพอตก็คือตอนที่พวกเขาไปปล้นเรือขนน้ำมันได้ได้รับค่าไถ่ที่ถูกตั้งเอาไว้สูงถึง สามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูเป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลสักเท่าใด แต่อย่างไรมันก็เป็นเงินผิดกฎหมายครับ และไม่ใช่ว่าการออกปล้นออกล่าเรือบรรทุกสินค้าเพื่อมาเรียกค่าไถ่เนี่ยมันจะสำเร็จทุกครั้งไป อีกทั้งเงินที่ทำมาหาได้อย่างผิดกฎหมาย มันก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้าสู่ระบบไปพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน แต่ภายหลังการปรากฏตัวของ KIMURA KIYOSHI พร้อมด้วยเรือประมงและองค์ความรู้ในการจับปลาทูน่า อุตสาหกรรมประมงก็เริ่มที่จะคึกคักขึ้น และการบุกปล้นจับคนจับเรือไปเรียกค่าไถ่ของเหล่าโจรสลัด มันก็เริ่มที่จะซาลง ประกอบกับมีการคาดการณ์เอาไว้ในปี สองพันสิบห้า ว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมประมงของโซมาเลียเนี่ยอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าตั้งแต่เลิกจับปืนมาจับปลาเนี่ยมีเงินหมุนเวียนในตลาดอุตสาหกรรมประมงมากกว่าสมัยที่ยังปล้นเรืออีกฮะ นอกจากนั้นยังมีการคาดการณ์ว่ารายได้ต่อเดือนของผู้ประกอบการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมดังกล่าวเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี โดยในปี สองพันสิบแปด ตัวเลขรายได้เฉลี่ยรายหัวของชาวโซมาเลียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อคนต่อปี ตีเป็นเงินก็อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น บาท และถึงแม้ประชากรเกินครึ่งของประเทศนี้ยังถูกจัดอยู่ในสถานะยากจน แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับ หากรากฐานของอุตสาหกรรมจับทูน่าจับปลาทำประมง ยังคงค่อยๆพัฒนาปรับปรุงอย่างมั่นคงต่อไปเช่นนี้เรื่อยๆ ประชาชนชาวบ้านและลูกหลานคนโซมาเลีย พวกเขาก็จะยึดอาชีพหาปลา ประกอบสัมมาชีพที่สุจริต ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงคมหอกคมดาบคมกระสุน และต้องลาจากโลกนี้ไปในฐานะโจรสลัด และอนาคตของประเทศโซมาเลียอาจจะสดใสเรืองรองดังฟ้าหลังฝนก็เป็นได้ และเพื่อเป็นการยกย่องคุณงามความดีและความมุ่งมั่นที่คิมุระได้นำพาเรือประมงและองค์ความรู้ไปสอนให้กับเหล่าประชาชนคนโซมาเลีย จนพวกเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตและลดจำนวนการเกิดอาชญากรรมในท้องทะเลแถบนั้นได้อย่างมีนัยสำคัญ สาธารณรัฐจิบูตีจึงได้มอบเหรียญรางวัลให้แก่เขาในปี สองพันสิบสาม ถึงแม้ในประเด็นนี้จะมีบางคนที่มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวคิมุระเขาก็ไม่ใช่พ่อพระอะไรขนาดนั้น การเข้าไปหาโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วคิมุระเขาต้องการ yellowfin tuna ต่างหาก มันเป็นการกระทำที่มี hidden agenda เป็นเหตุผลทางธุรกิจแอบแฝงทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างไรในประเด็นนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามัน win-win กันทั้งสองฝ่ายถูกไหมฮะ เพราะตัวคิมุระเองเขาก็ได้ปลา yellowfin ที่เขาอยากได้ และการเข้าไปทำประมงของเขานั้นก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนชนโซมาเลีย ที่ด้วยสถานการณ์ทั้งทางการเมืองทั้งสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศ บีบบังคับให้พวกเขาต้องเลือกก้าวเดินในวิถีเส้นทางที่ผิด คิดเป็นอาชญากร พอคิมุระเข้ามามันก็เหมือนให้พวกเขาได้ลืมตาอ้าปาก กลับมาสู่เส้นทางสุจริตชนอีกครั้ง แถมยังมีรายได้ มากกว่าเดิมอีก ทางฝั่งของบริษัทเดินเรือการค้าพาณิชย์ เรือขนส่งสินค้าก็วินฮะ ไม่ใช่สองฝ่ายด้วย ฝ่ายที่สามละ เพราะน่านน้ำมหาสมุทรณบริเวณนั้น เมื่อจำนวนโจรสลัดมันลดลง น่านน้ำก็ปลอดภัยมากขึ้น พวกเขาก็สามารถแล่นเรือล่องผ่านเขตพื้นที่บริเวณนั้นอย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาปล้นอีก ชาติมหาอำนาจสมาชิก ยู เอ็น และนานาประเทศก็ไม่ต้องส่งกองกำลังส่งลูกหลานทหารของตนเนี่ยมาเสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายกลางทะเล แถมยังเอาเงินงบประมาณด้านการทหารที่เอาไว้ต่อต้านโจรสลัดเนี่ยไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆ อีกด้วย เรียกได้ว่าการเข้ามาของ KIMURA KIYOSHI คนนี้ การแก้ปัญหาของเขา มันทำให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Wall of Fame ในวันนี้ KIMURA KIYOSHI ชายผู้พิชิตโจรสลัดโซมาเลียด้วยวิถีแห่งปลาทูน่า เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวชีวิตของชายคนนี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนตัวผมเองนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการกระทำของคุณคิมูระเลยก็คือ อย่างแรกเลยก็คือ ความรักในอะไรบางอย่าง มันจะนำพาคุณไปหาจุดที่ คุณอาจจะไม่คิดซะด้วยซ้ำว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นได้จริงๆ อย่างชายที่ชื่อคิมูระเนี่ยครับ เขาคลั่งไคล้หลงไหลในปลามาก หลงไหลในซูชิมาก และนอกจากประเด็นเรื่องการประสบความสำเร็จในประเทศโซมาเลียแล้ว คิมูระคนนี้เขายังมีเรื่องที่เขาประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเขา หรือในด้านของชื่อเสียงเกี่ยวกับปลาอย่างที่ผมบอกว่า จนได้รับฉายาว่าทูน่าคิง สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในตัวผู้ชายคนนี้เลยก็คือ เขาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีไฟสูงมากๆ อีกประการคือเขาเป็นคนที่มองคนอย่างเข้าใจ ศึกษา และไม่ตัดสินใครโดยที่ไม่ได้พูดคุยหรือเจรจากันก่อน และเมื่อเขามองเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการคือ Yellowfin Tuna มันดันอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาความขัดแย้งที่คาราคาซังกันมานาน เป็นปีๆ แต่สิ่งที่ชายคนนี้ทำก็คือ เขาปรับมุมมองเปลี่ยนใหม่ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งคือเขาอาจจะไปขนเรือจ้างเรือประมงมาจับปลาโดยมีเรือคุ้มกันลงทุนไปในส่วนนั้นก็ได้ หากเขาเห็นว่ามันคุ้มค่าและต้องการ Yellowfin จริงๆ แต่ตัวคิมูระเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เขาเข้าไปหาคนโซมาเลียเพราะเขาเห็นแก่นแท้ที่อยู่เนื้อในคนเหล่านี้ว่าแท้จริงแล้วคนพวกนี้เขาไม่ใช่โจรสลัด เขาคือประชาชน คนที่เคยทำอาชีพประมง คนที่เชี่ยวชาญในน่านน้ำพื้นที่บริเวณนี้ ทำไมเราถึงไม่ไปคุยกับเขา นั่นคือสิ่งที่นานาชาติส่งกองกำลังทหารมาอาจจะมองข้ามในประเด็นส่วนนี้ไป และปฏิเสธไม่ได้ว่าผลของการเข้าไปพูดคุย เจรจา จนเจอปัญหาที่แท้จริง และนำไปสู่การแก้ไขโจุดๆนั้นอย่างยั่งยืน มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ และนอกจากการเปลี่ยนความคิด การกล้าที่จะเข้าไปเจรจาแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การกล้าที่จะลงมือทำอย่างไม่รั้งรอ อย่างเคสของคิมูระเขารู้แล้วว่าชาวประมงเหล่านี้มาเป็นโจรสลัด เพราะพวกเขาไม่มีเงิน คิมูระก็เลยชี้ไปที่ทองในทะเลว่ามันคือ yellowfin tuna ถ้าคุณจับมันมาได้ เงินจำนวนมหาศาลจะเป็นของคุณ ชาวบ้านก็บอกว่า เฮ้ยผมไม่มีเรือ ผมจะไปจับปลาได้ยังไง คิมูระก็ไม่รอช้าที่จะขนเรือประมงมาพร้อมด้วยองค์ความรู้สอนให้ชาวบ้าน จับปลาให้กับเขา และเขาไม่ได้ทำตัวเป็นแค่นายทุนที่มากดขี่แรงงาน กดค่าแรง เขาพยายามส่งเสริมองค์กรอุตสาหกรรมการจับปลาของโซมาเลีย ให้มีมาตรฐาน พยายามให้พวกเขาเรียนรู้และพัฒนาจนสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยตัวของพวกเขาเอง ซึ่งการกระทำของคิมูระนั้นมันทำให้ผมคิดถึงสุภาษิตที่แปลงมาจากต้นฉบับของแอน อิซาเบลล่า ริซซี่ นักเขียนชาวอังกฤษครับ ที่เธอได้เคยบอกเอาไว้ว่า หากท่านให้ปลาแก่เขาหนึ่งตัว เขาจะมีกินเพียงหนึ่งวัน หากท่านสอนวิธีจับปลาแก่เขา เขาจะมีกินตลอดชีวิต สำนวนนี้ไม่เกี่ยวกับใครยื่นปลาหรือใครยื่นเบ็ดให้กับใครนะฮะ และทุกคนแหละครับ หลังจากฟังเรื่องราวในวันนี้จบ ครบแล้วเนี่ย ได้อะไรกลับไปบ้าง พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็บอกพวกเราสักนิดนึงนะครับ พวกเราจะได้รู้ว่า เออ คอนเทนต์แนวนี้ก็เป็นอะไรที่ทุกคนชอบเหมือนกัน หรือถ้าไม่ชอบตรงไหนอยากให้ปรับตรงใด ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับ ขอเพียงแค่อย่างเดียวบอกกันอย่างสุภาพ และถ้าหากใครมีเรื่องราวของคนตัวเล็กๆ ที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คนไหน สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปทำการบ้านเพิ่มเติม แล้วก็หยิบมาเล่าทุกคนฟังอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้หากท่านใดชื่นชอบเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าในวันนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปครับ ขออนุญาตฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เว็บเรียนออนไลน์ monkey everyday dot com อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงน้องๆ ลองกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปทดลองเรียนกันฟรีๆก่อน แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่าของเขาดีจริงๆ
และสำหรับ Wall of Fame ในตอนหน้า ผมจะหยิบยกเรื่องราวของคนธรรมดา ที่หาญกล้าทำเรื่องยิ่งใหญ่คนไหน มาเล่าให้ทุกคนฟังอีก กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปของพวกเราเลย แม้แต่คลิปเดียวสำหรับวันนี้ผมฟาโรห์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ